บายดี สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ มื้อนี้มาพบมาพ้อกับบ่าวสกลคนมักม่วนเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้มาเปิดคลิปอยู่ที่นาบ่าวรอนเนาะพี่น้องเนาะ มาเปิดคลิปมารีวิวนาแซงเพิ่นเนาะ งามดีพี่น้องเอ้ย แต่มาแต่ข้าวอันนั้น ข้าวเพิ่นไถพุ้น พอก็มาเบิ่งเขียวงามดี มื้อนี้เฮาสิมาเอาปลา ปลาอยู่ห้วยเนี่ยพี่น้อง ปลาในเหยาะ บางทีเฮาก็สิลองงุ้มปลาจับปลามือเปล่าให้เบิ่งพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเด้อ
มีแขกรับเชิญไผสิมาแน่มื้อนี้
มีได้ยินดาทีมงานปากเซเพิ่นสิมา มีพวกบ่าวจอน บ่าวซิด แล้วก็บิ๊กใหญ่ บิ๊กใหญ่แบกคืนน่ะ จักเพิ่นสิมาหรือบ่มา เดี๋ยวเฮาสิไปถ่ายเบิ่งเนาะอีกเทื่อหนึ่งว่า คันเพิ่นมาก็สิถ่ายเบิ่ง คันเพิ่นบ่มาก็เดี๋ยวสิบ่ได้ถ่ายนะพี่น้อง สิถ่ายแต่ทีมงานเนาะ เอาปลาเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเนาะว่าเฮาสิได้หรือบ่ปลาในห้วย นี่เนาะพี่น้อง มาฮอดแล้ว นี่คือเหยาะตัวเฮาไปเอาลงมามื้อนั้นแหละกับทีมงานบ่าวรอนมาเอง เดี๋ยวสิไปไล่ปลาอยู่พุ่นมา ให้มาเข้าเหยาะ
ไปได้ ไปได้
เดี๋ยวสิจับให้เบิ่งก่อนนะนี่ จับปลาให้เบิ่งก่อนนะนี่ แถวนี้แหละ เฮาเคยจับเอา น้ำมันเย็นนะนี่นะ จับมือก่อน มือเดียวก่อนบ่เอ้ย โอ้ เอ๊ะ เอ๊ะ ไป ให้ไปได้อยู่โคตรๆ พุ่นนะ มัน
มือเดียวพอ
เฮาสิไปได้อยู่พุ่น ให้มันค่อยเรียบๆ มาตามฝั่ง แล้วมันเข้าพุ่มมาเลย พุ่มไม้คือเหยาะเฮา ไม่รู้ก็จะขี่เรือเนาะ โอ้ ไม่รู้เอ้ย ตัวกันละ ก็ชนดี อู้ ตีมือเลย วิธีหาปลา นี่ปลามันเข้า เดี๋ยว ชนดีเนาะ ไม่รู้น้องเนาะ อู้ เหยียบลายนี่
แม่นบ่
อู้ เดี๋ยวแหกมานก่อน จักบาทจักได๋ ว่า
เอาเลย มาบ่าวดอน
บ่อยู่เลย ไปซะ เอาดิ ปลากูอีก จับไปอยู่
แล้วขึ้นเหือเหรอวะ
ให้มันขึ้นนั่นเลย มาขี่เหือ โอ้ หนึ่ง ตุ๊ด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  โอ้ย โอ้ย เอ้า อยู่ที่เถื่อเลย เอามันก่อน แหกมานก่อน เพียบเพียบ นี่เห็นเหรอ
นั่นแหละ
แหกมันก่อนพี่น้อง
ถิ่มที่เหือ
เดี๋ยวจะไปเอาตัวแห้งนักได้ตัวน่ะ ที่มันปักมานี่บ่เดี๋ยวเอาเลย
<laughs>
เอาอีกก่อน
ดึงมาเลยดิ
ดูสิได้เลยเด้อ ได้ไปได้ ย้อนเข้ามางุ้มขมือ พ่อเฒ่าเพิ่นว่า พ่อเฒ่าเพิ่นว่างุ้มเข้ามางุ้มขมือ โอ้ย จับบ่อยู่เลย โอ้ย ทุนตุดตุดตุดอยู่ หักจับบ่อยู่ เดี๋ยวกัน เดี๋ยวกัน บ่ได้รอบนี้ โอ้ย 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 สมมือนะพวกนี้ เดี๋ยวเห็นไหม เพิ่งเงียงไงกันดอยกันเลย
สมมือนะบ่จัก
สมมือนะพวกละหนัก มันบ่จักระบบมัน
ลงตี โดดโดด โดดลงไป น้ำเพียงหัวเข่านี่ก็สิขึ้นเหือ บ่คอยนี่นะ
เรื่องบ่เอามา เอาเพราะอะไรพี่น้อง เดี๋ยวเอาอีกก่อนบาทหนึ่ง หมอมันเคยมี เอาได้มันไปใส่พุ่นเนี่ย เพราะมันเป็นทางปลาอยู่ในห้องนี่เลย เอาป่องป่องมันไปมันขาวเหือเขาเว้ย
เอาเลย เดี๋ยวเฮ้ย เอาไปดิ
กูถามเพิ่นเฮ้ย โอ้ย เอาใส่ไปแล้วมันขาวเหอะ ไป เดี๋ยวไล่ปลาก่อน นี่ตอนนี้ก็อ้อมแล้วนะพี่น้อง สิเอาเหือออกตามอยู่ในนี่แหละ นี่ เอาทีมงานเอาออก มีพวกไข่มาเนาะ หน้าข้างบ้านเพิ่น เสี้ยนเพิ่น ตัวตึงในบ้านนี่แหละก็ว่าได้ เฮาค้นขี้เหือจากนี้ก็ออกไปกองไว้อันนี้ เฮาก็จะได้เอาอีกไปแล้ว แบบย้ายขี้เหือนะพี่น้อง เดี๋ยวสิเอาขี้เหือออกซอยเพิ่นก่อน ปลาไปได้มันขย้อนเฮาย่างจิกตีนนั่นยังได้เป็นห้าหกตัวเลย
บอกยังคงจะ
บ่ปลาได้
<laughs> จมยังคนเดียว
เอบาร่าก็ขยันดีไว้ขั้นตอนถือกล่องตอนกล่องจีใส่นี่ เอาไปเบิ่งน้ำกันมา
กล่องป้ามาขึ้นเลยนี่
ได้บ่ได้เนาะพี่น้อง
สนได้นี่
พอกันตอนเฮาเสียงบเอาได้นี่แหละ
มึง
ตอนนี้ก็เอาเหอะออกว่าเด้อพี่น้อง เห็นปลาคอตัวใหญ่มันนี่เห็นบ่ไผ่มันขึ้นนี่เนาะ ตัวใหญ่นี่ หูเห็นบ่
พี่
เห็นบ่มันขึ้นนี่ล่ะ เอาเบิ่งเอาเบิ่งหั่นซอดเล็ดเบิ่งฮะ
พ่อ
บ่มาอีกเป็นหยัง
บ่มันอยู่ในขี้เหอะนี่อยู่นี่
เอาเบิ่งเสียนเพิ่นเฮ็ด
คอยเหยียบตีนเลย เหยียบตีนเหรอ เออเอาตีนไว้ก่อน
ลายนี้พี่น้องเอ้ยปลา
ขี้เหอะลายเออขี้เหอะลาย
ซ้ำสิกินนะมื้อนี้
มันสิเจ้าสิเหยียบล้างมันอยู่ขี้เหอะน่ะ
มันตำแข้ง2-3เทื่อแล้วนะ โอ้เอเนาะ น้าบ่เอ เอาเบิ่งเอาเบิ่งฮะเอาไปเอมา เดี๋ยวจับ
ได้ออกมาคืนแล้ว
สาวพ่อนบ่
บ่จากทางใดวะจะไปทางไหน
สาวพ่อนหน้ากลางเนาะ
เอาเหยียบบ้างหันแห่ก้นมาลูกแห่ไว้ที่
เออใส่ถุงมือกันดิ แถวมันสิกัด
นี่ออกมาเลยนี่
แถวมันสิกัด
ตัวใหญ่นี่ตัวเดียวนะมันอันน่ะฮะ
เบื้องขวามือหั่นน่ะ
มันระบาด
บอกคนเฮ็ดแล้ว เออ
เอา ใช่เลยกระสอบบ่ได้ไม่ใช่เลย
เอาไปนี่เอาไปแก้มัน
โอ้เป็นสองเฮ้ยอยู่นี่เฮ้ย โอ้ย
ใส่แล้วบ่ฮะ
เป็นสองอยู่
สาว ว่ามึงเอาไปที่คุณจะไป
โอ้ไปกับยัง
มาเอาที่แกมันสิแกมัน
นี่แหละปลาคอใหญ่เนาะ
สิบ่ได้บ่ค่อยใหญ่ดี
โอ
มันโดด้ ออกเลย แม่บ่จักเป็นไผอยู่นี่
แม่นแต่ว่าดอก
เออ
เอาเขาไปจับ
ลายนี้ เอ้ย
ให้ว่าวิ่งมาแล้วบ่
ตื่นเนาะ
โอ้
มาตอนจบพระเอก
มันบ่ดี
เฒ่าแก่ใหญ่เฮา คิดก่อนก็ได้ นี่เห็นหรอมันขึ้นนี่หรอ มันถือกันบ่ได้เลย คุ้มแล้วพี่น้องคุ้มแล้วมันตีมันไว้
ทิ้งไป
ว้าตูมไงมัน
โอ้
ต้องแขหน่อย ปัวลูกหนึ่ง
เอาดิเอาไป เอาขึ้นเทิงไว้เนาะ
มันมีซองคู่พี่น้อง นี่เอาแตะปะคอซื้อแล้วยังปลาดุกเลย
โอ้
นี่เห็นหรอ
เฮ้ยโอ้ โอ้
ตายมาได้อีกแล้ว
เดี๋ยวเอามารอดอีกแล้ว
ไทยเฮ้ย ไปสู้พี่เบิ้ง
เรียบร้อยแล้ววะเฮ้ย
นี่ มันมาเป็นคู่ยังวะนี่ อะไรนะมันออกได้มั้งอ่ะ
อุ้ย เบิดขอบครัวเลยวันนี้
ปอทุ
โอ้
ป่าพี่ดื้อ
ตัวนี้น้อยได้นี่มึงอย่า
น้อยวะนี่
เออ
มาโทษมั้ง
ย่านอยู่
ไปเลยเนาะ
ย่านอยู่ เห็นบ่
เอาตีตีตีนี่
อันนี้โตเมโตอันนี้เนาะโตผู้โตเมตัวนี้
นี่
ตัวน้อยเราได้มังกรนี่ตัวใหญ่ไรเบิ่งแล้วนะกระสอบอ่ะ
ปลามีลายมังกรนี่ โหดเกิน
โอ้ยังปวดอยู่ปลาพักตีนนี่หน่อยเลย เอาเบิ่งสิพี่
โอ้ได้สองโตเลยถือว่าคุ้มเลยสองคู่เนาะเออได้คู่หนึ่งเนาะ ยังอีกปลาหน่อยอีก
เสียปิ้งเลยเว้ย โต อยากกินข้าวเลยกู
โอ้ยลงน้ำ
นี่พี่น้องเลย มันงุบหนามเลิกลายแล้วเขาเลยเอาแหกวดเอา ว่า
ได้ปลา
โอ้ นี่สิกันนี่นะ นี่นะ เก็บแล้ว
อู้ไปสัก
ยัง อยู่ในพาที่เชียงรายไปส่องๆอยู่ได้ก็
มันเป็นหูมันหูเขา
มันไปถาม มันได้เขาสิบอกว่าเขาเอานี่ เอาไปเนี่ยเอานี่ตันเอาแล้วมันแหลนเขา เดี๋ยวสิปลดซอยวารอนครับพี่น้องเลย
โอ้
หนาวแห้งเลยเนี่ย บ่าวเอถือมันพังเข็มไปเลย หนาวหนาว
มันมีแต่ปลาลูกก่อนไหม
มีแต่ปลาดุก ปลาคอใหญ่เขาก็ให้ไปให้แม่ไว้ต้มนะเดี๋ยวขึ้นไปกินข้าวเดี๋ยวจะลงมาใหม่แล้วนี่ หนาวแห้งพี่น้องให้ขึ้น ปลาร้ายเอาหยากร้าย เดี๋ยวจะขึ้นกินข้าวก่อนพี่น้องมาเลยแต่สิลงมาใหม่ อากาศหนาวหลาย ถ้าแดดออกมา โอ้ปลาบวนบ่บ่อย ร้อนหมดปลา เดี๋ยวขืนกินข้าวแล้วลงมาใหม่เนาะ
ลูกนี่ตัวใหญ่ กระลูกนี่ตัวใหญ่
มันตรงนี้แต่ซบมือตัวปลามันปลากบ่ขาวเนาะ
นี่ก็ตัวนึง
ปลาปากมือปวดเบิดพี่น้องจนเจ็บ ช่างมันขืนกินข้าวแล้วลงใหม่
อุ้ยดิปะคอ คอ
ได้แล้วบ่
เป็นไงวะ
นี่เด้มันโอ้ดุยไปเรื่อย
สิได้ตรงหนึ่งนี่นะโดดขามนะ
ใหญ่เด้นี่ มาเอาคอมากันเด้
ว่าเจ็บมือเลยปวดซบมือเลย
กูเหยียบเด้ โอ้ย
อ้าว
ก่อนนะเอาเดี๋ยวก่อนถือกับปะคอ
ถือเนาะ
บายดังมันอยู่นี่
ร้อนได้ ปิ้งเหรอ
ยิงกระไรปลากระไร
จับคอยได้แล้วปัน
โอ้ ของกับเครื่องของอยู่
เอาขึ้นไปกันรูปหนึ่งนะ ใช่เด้อเฮ้ย
แน่ไปอยู่
ไปเด้อโอ้ย
โอ้ อยู่นี่แกไปในแฮนี่ก็
<laughs> อ่ะเดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งก่อนหากินข้าวก่อน ไปใครขึ้นมากินข้าวไป มาจอบบ่เอก่อนพี่น้องเอ้ย ใช่เด้อบ่เอเป็นจังได๋เด้อ อยู่ใช่เด้อ โอ้บ่เอนอนคดอยู่นี่ <laughs> เจ็บแห้งเลย
จะเมื่ออะไร
นี่ได้ใส่แบบมือนึง
ปวดแห้งไปเลย
ยังปวดอยู่ยัง พาได้มันได้
แห้งมันคือว่ากินเขาอ่ะ
ขึ้นนะ เนี่ยเราเห็ดกิน เฮ้ยตัวไปใส่ ฮะ เอามันคือเมื่อ เอามันมากินข้าวเปล่าคือบ่บอกมันยังวันนี้เมื่อ เอาปลามากิน มาสาวพรหน้าบูดใช่ปะ บ่เหี้ยบ่แย่มีหยัง เนี่ยเอาไว้เลยวะนี่ ต้มปลาคอใหญ่พี่น้อง ปิ้งปลา ไปเบิ่งตอนเขากินข้าวเนาะนี่เนี่ยต้มปลาคอพี่น้องนะ เราเอกันยังได้คักได้เป็นกันมาปิ้งปลาให้กินอยู่ได้ป่ะเอ
ตัดมาค้างค่ะเอาจีนมาค้างนี่กี่ร่าง
เอาตัวใหญ่มัน
เสียบอยู่รอกต้มปลา
เขาห้องได้เหรอ
เสียบนี่พี่น้องเลย ต้มปลาคอใหญ่
น้ำ
เสียงแห้งจน
น้ำบ่วง
ใส่กับมา
ปั่นกันสดจักคัดเลย
คือไหว
ข่อยซื้อมาอยู่นะบ่วง
บอกที่ว่าใส่เหรอ
ใช้บอลอนเด้อ
แต่กระต่ายนั่นบอกว่าเห็นอยู่บวงอ่ะ
ต้มปลาต้มปลา
พอ
ลอง
คิดหน่อยก็นั่งที่เข้าเทียม
แล้วดำใช่
อืม
ตัวจะน้อยเผื่อ
นอน
ตำหมักถั่วมันถั่วใหญ่ใช่ป่ะ
นี่ละมา
หมักถั่วมันตะหน้าบางสาวนี่
หน้าของคนบอก
อืม
อ๋อผู้หนึ่ง
แต่ก็บอก
ไม่ไอ้เนาะ
แต่ก็บอกที่แขกสองคนมาย่าง
เอาป่ะตัวคือมืออ่ะป่ะ
สองคนมาย่างตะปาก
ไปดู
ตอนนี้กินข้าวอิ่มแล้วเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวพักผ่อนน้อยหนึ่งสิลูก บรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่หน้ามางามแต่เด้ เขียวตุ่มนี่หน้าแซงบาดอนเด้อพี่น้องเด้อ หลังจากกินข้าวแล้วแล้วก็ พักผ่อนน้อยหนึ่งเลยสิลงเอาปลาอีก ปลาไว้ร้านอยู่เนี่ย สิลายมันพี่น้องเลย
นี่น้ำใส่อยู่
ตอนนี้ก็เอาขึ้นนะพี่น้องเอ้ย มันถือปากลายมันหนาวเด้อเอาขึ้นซะ ปลาก็ได้มันใส่ปลาก็ลอย
นี่เห็นบ่
เฮ้ย
ปลาเห็นบ่มันตายแล้ว ปลามันดึกตัวแบบเรื่อง
ต่อกับขึ้นต่อกับขึ้นนั่น
ฮะ
ต่อกับขึ้น
เอาเกี่ยวปลานี่ครับ
ต่อกับขึ้น มาอยู่ในกดที่ว่า
โอ้เล็กเอาปลา
ได้เว้ย เรื่องเหอะ เอาขึ้นนะพี่น้องเอ้ย
ไปดิบเงียง
อู้
ไปดิบเงียงตัวนี้กัน น้ำบ่ได้เบิ่มือ
เรื่องเหอะอยู่นะ ปล่อยมันไปประมาณ อยู่200นึงเนาะ เอาแต่ร้อยเดียว โอ้แบบอี
เออ
โอ้
คือปักมาดิ
เรื่องเหอะอยู่ไป ใช่
เห็นมาเลยเดียว
บ้า
นี่ที่สู้ๆนะ
เยี่ยมบ่ออก
มีแต่ตัวใหญ่
มันปักมาเดียว บอลอนมันผู้เดียวซองเลย
สองสอน
มันนี่บอลอนถือเลขมาจาก
โอ้เรื่องเหอะ
มาหน้าบาลอนมา
ก็ตัวใหญ่เลยเนาะในเนาะ
มาหน้าบาลอนมาถึงที่โตที่เรามาเอง
โอ้ เอ๊ะ
ไม่มันซัดซุปอยู่หน้าแข้งกันนี่
อู้ปลาคอเฮ้ย นี่
ไปซะ
กูจะทราบมัน
นี่ปลาดุกมีแต่ปลาเลยนี่
ได้ปะหรอเฮ้ย ถึงอยู่เนาะ
ถ้ามาโดดออกน้ำแห่งนั้น
ค่อยได้ป่ะเอ้ คันงุ่มคันโมนาคันมันโมเมนปลาเงี้ยงนี่เนาะ
ปลายังเฉย
เอา
กวดกวดมั้ย
ปลาเชียมอนบ่
คันโมเมนปลาเงี้ยงก่อนว่า
พ่อเลยเนาะ
โอ้ยกับที่ลายหนึ่งกับว่าเอาห้อยนะ
นี่ โอ้
เห็นนั่น
ห้อยจูบ
เรื่องเหอะอยู่
แห้งหอยจูบเลยเฮ้ย
นี่นะพี่น้อง
เราเอ็ดจับสองมือโซ่มั้งค่ะ
บ่
นี่พี่น้องปลาให้เนาะ
โอ้ลายแต่องดิ เนาะ
ขย้อนเฮาถือปลาปลาก่อนเลยเนาะ คัดปลาบ่ปางมือพี่น้องเอ้ยพยานเต็มอยู่ทางสีนี่ นี่ขย้อนเฮา เอาน้อยหนึ่ง
แม่งให้พ่อไว้กินครับ
แม่น คันบ่ปักมือนี่ บ่าวรอนถืกปักหยังแน่
ปักมือ ปักตีน
โอ้ ข่อยก็ปักมือ แล้วก็ปักตีนนำ บ่เอ็ดปักแต่ตีน บัดพอถ้าไข่อันบ่ได้ถืกอีหยัง <laughs> แล้วเมือยัดแล้วหลายประมาณ 2 โลแล้วเมือเนาะ
เออ เสียไหวแล้ว
ตัวนี้พี่น้องเอ้ย ปลาค่อใหญ่ฮะ
โอ้ ใหญ่ดี
ใส่ไปเด้
อย่ามันตกดินเอ้ย
ใส่ไว้ ใส่ผู้ไป โอ้ ใส่ผู้ไปเด้
เดี๋ยวมาแล้วเอาเห็ดเลย
ใส่ไว้ดิ
เอาเนาะเพียงเนาะ สำหรับคลิปนี้เฮาสิจบไปเพียงส่ำนี้เนาะเพียงเนาะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์เนาะ ที่สำคัญนักก็อย่าข้ามโฆษณาเฮาหน่อยเด้อพี่น้องเนาะ เพื่อเป็นรายได้เฮาในการเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปเนาะพี่น้องเนาะ ฝากให้เด้อ ฝาก FC บ่าวเอนี่เด้อ ฝาก FC บ่าวดอนนะ บ่าวดอนนะ บ๊ายบาย